คนอยากเสี่ยงอ่ะ ฉันอยากเสี่ยงจังเลยอย่างเงี้ย ฝากเม็ดเดียว เดี๋ยวเขียนก่อนว่าไทย สิบหก กย หกเจ็ด ไทย แล้วพรุ่งนี้ แล้ววันพรุ่งนี้ออกทั้งไทยทั้งลาวไม่ใช่เหรอป้าใช่ป่ะป้าจัน ออกทั้งไทยทั้งลาว ถ้าใครงบน้อยเล่นตัวเนี้ยตัวเดียว ยังไม่รู้นะว่าเลขธูปจะได้อะไรนะต้องรอก่อนนะ อย่าเพิ่งกดดันหนูนะ พี่ก็บูชามาสิบกว่าชิ้นเหมือนกันดูนี่ลูกค้าหนู หนูไม่รู้แต่ถ้าใครงบน้อยอะเอาอันนี้ไปเลย อุ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ดอกไม้ครับ ใครงบน้อยแบบงบน้อยมากอะเอาตัวเนี้ยไป งบน้อยแบบ งบน้อยอะ อยากลุ้นอะ ตัวเดียว เลขธูปอะลงไม่เกินสองทุ่ม ไม่ถึงหรอกแม่เดี๋ยวก็ลงแล้วอีกอีกพักนึงอ่ะเดี๋ยวรอ ซื้อของมาไหว้มาอะไรปู่ก็ลงละ เนี่ยหนูจะบอกว่าเนี่ยคือเฟซปลอมนะที่เขียนว่ารวยรวยล้นฟ้าเนี่ยหนูไม่มีนะแอดมินตั้งชื่อเฟซปัญญาอ่อนแบบเนี้ยสกอยมากอีดอก เหมือนเหมือนแบบ เหมือนเอาสกอยมาทำงาน น่าสงสารแล้วดูดิ ยังเปลี่ยนรูปไม่ทันเสร็จเลยโดนบล็อกแล้ว ยังเปลี่ยนรูปไม่ทันเสร็จเลยโอนวันนี้ได้เข้ากลุ่มเลยจ้ะโอนวันนี้ได้เข้ากลุ่มวันนี้แม่ไม่เกิน ไม่เกินสามโมงก็ได้เข้าครบแล้วค่ะตอนนี้แอดมินกำลังไล่ตอบแล้วก็ไล่ดึง ปอปาเลขสองใครจะ เอฟ เหรียญปู่ปอปาเลขสองกดเลย ใครจะ เอฟ เหรียญปู่ปอปาเลขเลขสองกดเลยเหรียญปู่สวยมากนะ งานจริงคือเหรียญปู่สวยมากหนูบอกเลยลูกค้าใครได้ไปรีวิวให้หนูหน่อย ใครได้ไปรีวิวให้หนูหน่อยเหรียญปู่งานจริงสวยมากและหนูบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีของปู่ ปีนี้เป็นปีของปู่ปีหน้าเป็นปีของปู่สองปีนี้เป็นปีของพญานาคเพราะฉะนั้นน่ะหนูจึงต้องกลับมาให้ทุกคนบูชาปู่ถามว่าปีเสียมีไหมมีนะคะมีแต่ว่าหนูจะไม่ค่อยได้บินเองเพราะว่าหนูบินทุกเดือนไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วเพราะหนูท้องเนาะหนูก็เลยจะต้อง แบ่งให้ทีมแอดมินนะคะ บินให้นะคะแบ่งให้ทีมแอดมินบินให้ มิจฉาชีพแบบ เยอะจนรำคาญอะ เยอะจนรำคาญอะแม่ ได้มาสิบสองเหรียญดู เขาสะสมเหรอจริงๆแม่ จริงๆเฟซปลอมเยอะ มิจฉาชีพเยอะ ปอปาเลขสองหนูเปิดรอนะในในขณะที่รอของเซอร์ไพรส์ป้านันเปิดยัง หนูต้องทำไงถึงจะรีได้อ่ะ อ๋อขึ้นแล้ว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  ขึ้นแล้วหนูเห็นแล้ว เหรียญปู่สีเสื้อมงคลต้องแดง สีเสื้อมงคลวันพรุ่งนี้คือต้องแดงเท่านั้นแดงเท่านั้นพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้นะขอเป็นเสื้อสีแดงลิปสีแดงคุณผู้ชายใส่เสื้อแดงเลยผู้หญิงผู้หญิงใครใส่เสื้อสีแดงไม่ได้ทาปากสีแดง หรือใช้ลิปวาสนาปากจบ จบเลย ธูปอะทำไมทุกคนได้ไปแล้วปังแล้วทุกคนอยากบูชาธูปกับหนูหนูขอบอกแบบนี้ ธูปเนี่ยแม่ ธูปอะนะเป็นธูปที่ผ่านการทำพิธีใครที่มาทำพิธีมาบวงสรวงกับหนูจะรู้เลยว่าหนูจะขนของในร้านเนี่ยที่มีน่ะผ่านการทำพิธีทุกครั้งจะบวงสรวงสามรอบสี่รอบห้ารอบหนูเอาเอาของวางตลอด ไม่ใช่ว่าธูปผลิตจากโรงงานมาแล้วส่งให้ลูกค้าเลยไม่ใช่นะ ตลอดแล้วธูปที่หนูจุดแล้วเข้าตลอดคืออยู่ในพานนี้ อยู่ในพานนี้ เนี่ยพานเนี้ยผ่านเกจิผ่าน ผ่าน พระนะ พระที่แบบว่าดังๆหลายท่านที่เป่าให้ หนูจะบอกเลยอ่ะผ่านแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเยอะมากอันเนี้ย คือไม่สามารถหายได้เลยพานทองหนูอะเอามาเลย เปิดยัง อ่ะหนูขอเก้าเหรียญนะหนูจะมีของเซอร์ไพรส์ปอปาเลขสองค่ะ ปอปาเลขสองหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ปอปาเลขสองหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทหนูขอเก้าเหรียญเดี๋ยวมีอะไรเซอร์ไพรส์ เอาให้ทันนะเพราะว่าไม่มีอันนี้อาจารย์ให้มา อาจารย์ให้มา ก่อนอาจารย์เสีย ปอปาเลขสองอีกเจ็ดองค์ค่ะได้อีกเจ็ดองค์ค่ะ ได้อีกเจ็ดองค์สีแดงแรงฤทธิ์ สีแดง แม่ดูเล็บหนู แม่ดูเล็บหนู